สดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟุกก็จะมาทำ vlog 1วันนะคะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยฟุกทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้มีแห่เวียนเทียนนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงมันจะสนุกหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลย แต่ตอนนี้ฟุกขออนุญาตไปโรงเรียนก่อนนะคะ ไปเลย ตอนนี้นะคะก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ กำลังเดินเข้าไปโรงเรียนกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็เจอ โพคิดแล้วนะคะทุกคน อ่ะเราเข้าห้องก่อนนอนกันดีกว่าเอาวันนี้เราจะทำวันนี้มีอะไรทำบ้างวันนี้
มันจะไปแห่เทียนตอนบ่าย
ซึ่ง ไม่ได้อยากไป เพราะร้อนมากคุณแม่เข้าห้อง ก่อนอื่นเรา ทำงานไหมแม่หรืออีเราก็ทำงานเอกสารนะคะแบบสภานักเรียนโรงเรียนนี้เนาะ
เหนื่อย
เหนื่อย
ตื่นเช้า เราต้องมานั่งอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ค่ะเราก็ โอ๊ย ทำงาน ค่ะคือวันเนี้ยมันไม่ใช่เวเราเลยแต่ว่าเราก็ต้องไปทำแทนอ่ะ น้อยมาก
เราก็ต้องทำเหมือนกัน
อะไรนะ พูดอะไรนะ
เราก็ต้องไปทำเหมือนกัน
เดี๋ยวทุกคนขอไปแต่งตัวแป๊บนึงนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ปฏิบัติงานหน้าโรงเรียนนะคะ ในส่วนของก็คือ ทำให้คนไหว้พระนะคะแล้วก็ไหว้ครูนั่นเองวันนี้เหมือนฝนมันจะตกอะเหมือนจะไม่เป็นใจป้าดูสิ เหมือนฝนมันจะตกอ่ะ ก่อนนะคะตั้งแต่ก่อนนะ ตั้งแต่ก่อนนะคะ นะคะเราก็กำลังรีแคปนะคะคลิปที่เราทำกันไปเนาะ
หลังจากนี้คือเลิศเลยอ่ะ
เนี่ยเลิศ
ล็อกตาล็อกใจนะคะ โอ้ยแล้วจบแล้วแม่
อาทิตย์ถ่าย MV ให้เราอยู่ MV
เลิศอ่ะ
เดี๋ยวรอดูนะแต่ถ้าบอกอีแต่ถ้าบอกพวกอีเขาอะไรนะอะไรนะ
เนี่ยเฟียวว่ะ
เออ
เอาเรื่อง
ทำถึงนะคะเราก็นั่งทำงานเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนเช้าเราก็ไม่มีอะไรทำนะคะครูยังไม่มานะคะ ครูยังไม่มาเราก็ดูหนังไปก่อน
เหมือนดีมโน เหมือนดีมโน
นะคะเราก็จะไปเรียนคณิตศาสตร์กันนะคะที่ชั้น 7เนี่ยค่ะห้องนี้เลย ไปกันค่ะ
เป็นช่องทางหนึ่งในการประกอบอาชีพ หรือเพิ่มความรู้ใน เรื่องอาหารเพื่อสุขภาพ
คือมันนี่นะคะ เราก็กินข้าวกันอยู่ที่โรงอาหาร ไม่อิ่ม
กินไม่ได้เลย
ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปทำอะไรกันโพกิน
ไปเดินแห่
เดินแห่นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันเลย
สวยเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้สีอะไรคะ
ธนปัตย์
ไปอยู่กับสีนรปัตย์เนาะ
กองยาวพร้อมแล้วจ้า
พร้อมจ้า เจอแล้ว มวนมวน ถึงวันแล้วค่ะ ถึงวันแล้วนะคะทุกคน ถึงวันแล้วทุกคนร้อนมากร้อนมาก อันนี้คือทำอะไรคะ
อันนี้คือรอให้ทุกคนเข้าที่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะรอสวด
นะคะรอสวดนะคะเรา นี่ค่ะ
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ
อ่ะตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะก็คือเราก็ทำงานนั้นจบก็มืดเย็นค่ำแล้วเนาะค่ะแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วก็คือขอปิดคลิปนะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย